สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮากะอยู่เฮือนคือเก่าเนาะ อยู่เฮือนข้อยเองอยู่บ้านเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูอบแบ้กิน แบ้กะฆ่ามื้อวานนี้แบ้อันตาบอดเนาะ แม่ก็เลยฆ่าตัวพูดแล้วก็เลยจ่งไว้ให้กินให้อบ แบ้มันกำลังท้องเนาะ ยังท้องอยู่ พอดี พอดีกินพอดีอบหั้นนะ บ่ได้ยาก แบ้ยังบ่ทันได้เฒ่า นี่ก็เป็นเฮือนครัวของเฮาเนาะ เฮือนครัวก็สิประมาณนี้เนาะ อยู่เฮือน อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ก็สิฮกแด่จักหน่อย เพราะว่ามีแต่พ่อกับแม่อยู่เฮือน บ่มีคนอนามัย ดีให้ลูก อันนี้สิเป็นเตา เตาที่ใช้ประจำอยู่เฮือนเลยเนาะ คือเฮาสิใช้ฟืน เฮาบ่ได้ใช้เตา เตาดังถ่าน เฮาสิใช้ฟืนเนาะ บ่ลุกเลย มดก็มีเด้ ฝนตกแล้วมดขึ้น มดโค
นี่คืองานประจำบ่สตุก
แม่นจ้ะ
งานประจำคือล้างถ้วย งานหลักคือล้างถ้วย งานรองได้เฮ็ดหยัง งานรองมาได้เฮ็ดหยัง นอกจากล้างถ้วยแล้ว นอน
นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่บ่
กะนึ่งข้าว
ล้างถ้วยแล้วก็นึ่งข้าวเนาะ โมกินซีดานเมื่อวานนี้ กินซีดานที่ทุ่งนาเมื่อวานนี้เนาะ
โอ้ นั่นแหละตัว ขอล้างมือผ้าแป๊บหนึ่งเลย ผ้าดำเกิน ผ้าเราจะผ้ากระดูก ผักกระดูกเขาอยู่บ่เนี่ย <laughs> ผ้าคือเนียน โอ้ ดำขี้เมียมันเข้าเมีย บ่ได้ใช้งานโดนที่บ่
ใส่อันนั้นดิ
เอาตัวเล็กขึ้นมา
ตัวเล็ก
เฮือนเฮาก็อยู่เป็นร้านขายเครื่องเนาะ ก็สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อย เสียงคนหลายเขามาซื้อเครื่อง แล้วก็ได้ยินเสียงรถพร้อม เฮือนแคมทางเด้ แคมทางก็สิมีได้ยินเสียงคนแล้วก็เสียงรถ เป็นร้านขายเครื่องน้อยๆประจำบ้านเนาะ น้อยเลย กระบวย
เอาไว้บ่
นี่แหละ
กระบวยกระโหยนะ
สุดยอดเลยแล้วนี่
กระบวยแป้ง กระบวยถ้วยหาตักจังอันนั้น
ตัวใหม่ก็คือว่ามี
อยู่ไสแหละบ่เอามาไสซะ
ตัวนั้นแหละ work แล้ว
เอาแบบนั้นแหละจะเป็นธรรมชาติ
เออธรรมศาสตร์ดี ตัวนี้เป็นต้นยางมันบอกคุณไก่
ต้นยาง ถามตุ๊กก็ได้
เฮ็ดตัวนี้แล้วไปเฮ็ดหยังต่อบ่ได้สตุกต้นยางนี่
ฮะ
ต้นยางนี่เฮ็ดอะไรนี่
อันนั้นที่อันนั้นเด้ที่เขาตัดอันนั้นแล้วเด้ ตัดโต้อันโต้แล้วกิ่งโต้เนี่ย
โตกิ่งแล้ว แล้ว
เอาไปพูดได้เลยเลย
เอาพูดได้เลยบ่บัดนี้เออ แล้วปูยางนำได้สักคนเลย พอของสตุก แล้วปูยางอยู่ภูบ่อยู่ภูบ่สตุก
ฮะ
ปูอยู่ภูบ่
อ๋อผู้อยู่ผู้
ภูสูงเด้
ตามน้ำท่วมเหมือน ตอนนี้เราก็มาซอยซีนแล้วก็พักกระดูกนะ เขาจะอบเฮ็ดเมนูอบแบ้ ซีนก็หลายได้ มาบ้านเท่าใดเลยฝนตกเท่านั้นได้มาบ้านนี่ <laughs> บ้านฝนขนาดไปทางไหนก็บ่ได้ไปฝนตกเนาะ เราก็เลยเฮ็ด คลิปเฮ็ดกินอยู่เฮือนอ้าวบ่ได้ไปทางไหน เขาเอิ้นอีหยังมันก็3,000ลืบ เหมือน3,000ปีติ <laughs> 3,000ปีก็สิกินบ่ได้เนาะยาก อันนี้เป็นเครื่องในมันเราก็จะอบใส่กันเลยเนาะ จะแซ่บ มัน ใส่อ่อนมัน โอ้โหเสียตา
นี่ก็เป็นหอยเลอที่คนไก่ปิ้งสุกแล้วเนาะทุกคน นี่จะกินได้เลยเนาะ แกะออกมานี่ก็กินได้เลย
เดี๋ยวมาตับมะเขือเด้อเด้ออยู่เพื่อนเขาเอ้ยนางกับบ่มีบ่ไปขี้เหอะขี้เหอะบ่เสื่อนเขาโหงค่ะแท้โอ้บ่สิไข่หาอยู่ตุอยู่สวนนี่บ่ตุมีบ่
ศูนย์
เออ
เจ้าที่มีแล้ว
เอาไปเบิ่งไป
ไป ตอนนี้สตุกกำลังไปเอาคนไทยเนาะทุกคนระวังได้สตุกเอง <laughs> ปลาได้ซอสตลกอีได้คือเมื่อวานนี้เลย <coughs> นี่ก็เป็นโซนเนาะ นี่ก็เป็นโซนสตุกเนาะทุกคนเนาะ นี่จะมีมะหุง
อันนี้ก็ใช่
เปิดปุมะหุงปุเบอย่างไว้
ฮะ
เดี๋ยวรถพูดอยู่ไส
เอากระห้อยแค่
มาโหยมาแถวนั้นเลยวะ
ใช่ของใคร อันนี้บอกของใคร
<laughs> เดี๋ยวตุกมาจากหัวที่ไข่ทุกคน
อันนี้
โอ้ตุกสุหกเลยตุก โอ้หมดงามขนาดเลย เมนโมที่ใครอ่ะ
คนที่ไกลกับตัวที่หาไป
พี่พี่พี่โมที่ใครบ่พี่ เมนบ่เลย
แต่เดียว เบิดแล้วบ่คือบ่เห็น เบิดแล้วบ่ คือบ่เห็น
จังได้บัดนี้
อันนี้บ่แม่นบ่สิไข่
หึ
บ่แม่นหัวสิไข่อันนี้
ยังค่าบ่
อันนี้บ่แม่นหัวสิไข่
บ่แม่นบ่นั่นน่ะ
ฮะ
ปีดบ่เบิ่ง
น้อยๆหนึ่งแม่นบ่
ก็แม่นเลย
อันนี้แม่นบ่หัวสิไข่
แม่นเลยแม่นเลย
แม่น
โอ้สิไข่เด้อ ใส่บ่
เบิดเท่านี้บ่
คุณไก่ คุณไก่ โอ้สิไข่จะว่างใดก็
เบิดเท่านี้แหละ
เอามาไหน นี่ค่ะ เล่นประตู
โดนตาย
โอ้ยขี้มูกย้อยฟัน หมด เอาไปผานี่ กุดหัวขาเนาะ สวนก็ ที่เลิศนี่อันนี้โนอ้อยหรือโนค่า อย่าลืม ค่าก็ยังโป่งสอง โนสองโน มีหัวอยู่บ่นี่
มันงามเร็วๆมันงาม
หมดงามในฝนตก ตกมันจะมีหมดงามหลาย เอ้ามันคือบ่มีหัวคือมีแต่นอซะ พี่โคจับออกมาสิ โอ้หัวใหญ่นะ โอ้ ที่ดินอ้วบ นี่ได้แล้ว จะถมไว้เลย ก็จะเอาไปใส่อบแบะให้มันหอมหอม กินหอมหอมนะฮะ ได้แล้ว หอมดิเห็นน้ำข้าวปุ้นด้วยเนาะ หอมค่ะข้าวใหม่ๆแล้วมันหอม ล้างขี้ดินออกก่อน ข้าวอ่อนๆหยอดมันอ่อน
จะตุกเฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ดังไฟ ต้มน้ำร้อน
ต้นหอน
ต้มน้ำร้อนกินกาแฟ
ต้นหอนให้ แม่กินกาแฟแม่นบ่
อืม
บอกว่าไฟเราดับเราก็เลยไปต้มเอา
โอ้ไฟฟ้าดับเนาะปกติเราก็
เราก็ใช้เด้ตู้
มันมีตู้เนาะแม่นน่ะ
แต่ไฟดับเด้ลูกค้ามาลูกค้าจะกินกาแฟ เราไม่ได้กินเนาะ
ไฟดับเนาะก็เลยต้มใส่เตาเนาะวันนี้
โห แล้วก็จะเอาใส่หม้ออบเนาะ นี่จะคั่วก่อน เพื่อให้มันหอม ไปเลย ควันแล้ว อื้อหือควัน โอ้หมดกับพอหมดคุกตีน แล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยนึงเนาะเพื่อบ่ให้มันกามหม้อ แล้วก็คนเลย จกกันใหญ่แท้ ใส่ที่นี่ คนหลายแล้วก็จะมีเสียงรบกวนสักหน่อย มาซื้อเครื่องแล้วก็นั่งดิ้น เป็นบ้านน้อยๆเขาก็มานั่งจุ่มมานั่งแอนนั่งร่มกัน มีที่ดิน
จับเราเพชรนี่
เอากระเป๋าโน่เสื้อ มือด้วย ต้องอดทน คนคนคน ตำอยู่สนามบ่ได้ลงบ่ได้บ่ได้ลงตามลูกมันสนามน้ำเป๊กๆ ใส่อุปกรณ์เครื่องปรุงลงไปเลย มัก หอมหอมจวดๆนะฮะ แซ่บ นี่คือเมนูอบแบเด้อจ้า คันซอยมาแตงกินกับเนาะ นี่ก็เป็นมะแตงปลูกเองอยู่เฮือน เครือมันอยู่ข้างเฮือนน่ะ อีเบะปลูกได้กินจะได้ มาแตงปลูกแถวเฮือนก็ได้กินคันรักษาได้รักษางูรักษาควายได้ก็เฮ็ดหัวอ้อม ยันงูยันควายยันแบมากิน นี่แล้วเดี๋ยว นี่ก็แล้วเนาะทุกคนเมนูอบแบเฮานี่แต่แซ่บว่ะ อันนี้เขาก็จะตักเลยเนาะ ตักใส่ถ้วยออกไปกินเลย ลืมใส่ใบขี้หูดเนาะเพราะว่ามันก็หายากในยามนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วใบขี้หูด นี่จะแซ่บค่ะ แล้วแล้ว กะส่ำนี้เนาะทุกคนเมนูอบแบเฮากะ ขอบใจทุกคนที่รับชมเด้อ ใจ